ดีจ้า เออ พินซื้อมันมา พินอบ แต่ว่าอบ เออ เออก็อบนั่นแหละใส่หม้อ ใส่หม้ออบเนาะ แล้วก็ เมื่อคืน อืม เมื่อคืนนี้ลืม ก็เลยว่า เอามาอุ่นกินตอนเช้า กินมัน มัน มันมีสองแบบนะ อันนี้สีออกเหลืองมั้ง เออ สีขาว เออ นี่ สีขาว พินคิดว่าสีออก เหลืองเหลือง อัน เหมือนร้านอีก้า ร้าน นี่สีม่วง พินเห็นเขาลงนะ อยากกินมัน เอ่อ เขาเรียกอะไร ปิ้ง ที่เขาแบบมันเผาอะนะ ที่เขาเผา เอ่อ ที่ว่าหาบขายอะนะ ที่ว่าไข่ปิ้งอะไรเงี้ย ก็อร่อยอยู่ หวานอยู่ แต่จะให้เปรียบเทียบนะ สีเหลืองจะ จะออกหวานมากกว่า อันนี้จะออก อืม หวานอยู่ แต่หวานน้อย แต่สีเหลืองจะมาหวานเยอะ พูดถึง เอ่อ ทำบัวลอยเนาะ พิงก็ใช้มันเนี่ยแหละทำ ให้มันคือเป็นสีอะนะ เดี๋ยวมันมีอีก พิงก็ว่าจะ ปอก พิงซื้อมาไม่กี่หัว พิงจะปอกแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นนั่นไว้ แช่แข็งไว้ แล้วพอ เอ่อ ทำบัวลอย แล้วก็มา แต่ว่าพิงเอาแค่ ไม่ถึงหัวหรอก หรือหัวนึงเดี๋ยวค่อยดู เพราะสีม่วง มันสี ม่วงนี่ ในเมืองที่พินอยู่นี่มันไม่มีไง มันต้องไปนู่นร้านจีน อีกเมืองหนึ่ง ร้านจีนที่ เยอะเลยอะ พินไป ร้านจีน บางที่ก็เจอ มันสีม่วงบางที่ก็เจอมันสี ออกขาวๆเนี่ย ตัวหัว เผือกหัวก็มี หัวใหญ่เผือกแต่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่า พินไม่ค่อยกินเท่าไหร่เผือก เผือกนอกจาก พินก็ ซื้อในเมืองนี้ได้เพราะว่าอัน เผือกแช่แข็งอะ ถ้าพินจะทำอะไรกินเนี่ยพินก็ไปซื้อมา มาทำ ถ้าเราซื้อเผือกสดเรามาทำมัน ทำไม่ ทำไม่หมดมันเหลือ ก็ มันไม่ค่อยดีอ่ะ เผือกถ้าพินซื้อมาพินก็จะทำ เอ่อ เรียกอะไรอะ ทำไส้ข้าวต้มมัด อืมโอเค เดี๋ยวจะลองกิน สีขาว แต่อันนี้มัน มันเหมือนว่า มันออกเหมือนกับว่ามันแก่ เพราะว่ามันเป็นเส้น วันก่อน พินก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ พินก็ต้มไข่ ต้มไข่เอาว่ามันสุกแล้ว มันสุกแล้วอะไรเงี้ย พินก็อยากกินไข่ปิ้งอะนะ พินไปใส่หม้ออบ มันแตกโป๊ะกระจายเต็มหม้อเลย บอกเนี่ยเลยไข่อบ ไอ้ไข่ปิ้งของเรา <coughs> อยากกิน สีขาวนี่ มันไม่หวาน มันจืด แต่ว่ามันเป็น มันเป็นเหมือนคล้ายๆว่า ไงอะ จะบอกไงอะ เหมือนแป้งเงี้ยนะ แป้งมันอะไรเงี้ย เป็นเหมือน นั่น เป็นนั่นเนาะ อืม เครื่องล้างจานเสียงดัง แล้วก็ เอ่อ นึ่งปลาไว้ เดี๋ยวพินจะทำ น้ำพริกปลา เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวก่อนนะคะ หม้อนึ่ง นึ่งปลา อันนี้ แหนมที่แช่แข็งพินจะเอาออกมาไว้ทำข้าวผัดแหนมกิน นึ่งปลา เอ่อ นึ่งปลาสบะ โอ้ยมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ โอเค กดก็ได้ หม้อนึ่ง นึ่งปลาสบะ อันนี้หม้ออบไร้น้ำมัน อันนี้ก็เครื่องล้างจาน นางกำลังทำอยู่ จนจะเสร็จแล้วล่ะ จะก็เสร็จแล้ว อีกอีกประมาณ ขีด สองขีดก็เสร็จแล้ว อืม นึ่งปลานี่เดี๋ยวพินจะเพิ่มเวลาอีกสักหน่อยนึงเพราะว่าปลามันยังไม่สุกเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งเนาะ เออ เนี่ยแหละสิ สีเอ่ออยู่บ้านเฉยๆก็อย่างเงี้ยแหละ งั้นก็เดี๋ยวพินกินมันให้หมดเดี๋ยวพินจะได้ ทำน้ำพริกปลา อ่ะบางทีพินก็ใส่เสื้อตัวนี้นะคะเออ เดี๋ยวก่อนนะคะ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวลูกสาวว่า เดี๋ยวจะจุดเทียน เพราะว่า ลูกสาวมันมันอย่างว่าแหละเขาไปทำงานแล้วเขากลับมากลิ่นเดี๋ยวบ้านอับ บางทีพินก็จะถ่ายคลิปอัน ทำน้ำพริก น้ำพริกปลาสบะ แต่ว่ามันไม่มีปลาทูที่นี่เนาะมีแต่ว่ามันแพงอ่ะ พินก็เลยไม่ได้ไปซื้อ ก็เลยว่าซื้อแต่ปลาสบะแล้วพอดีร้านแขกมันเอามาขาย มันก็ซื้อ จะถามว่ามันมันแพงไหมมันก็แพงอยู่แต่ว่าเราเราไปยากมายากเนาะเออเราเราถือว่า ร้านแขกมันก็โอเคมันแพงก็ก็ก็พอซื้อได้อยู่ ปลาสบะ เมื่อวานพิมพ์ไปซื้อข้าว ข้าวมา ไปกับแม่บีอ่ะ พอดีแกจะซื้อเอ่อซื้อดอกไม้ พิมก็เลยเออซื้อโอกาส ก็เลยซื้อข้าวมา ถุงละห้าโลเป็นข้าวไทยเนาะ ซื้อมาสี่ถุง สามร้อยสามร้อยเท่าไหร่แล้วสามร้อยกว่านี่แหละ ถุงนึงก็แค่ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าไงเนี่ยเออเก้าสิบเก้า เออก็ถูกดีเนาะเอาว่าแบบนี้ ก็เลยบอกเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปซื้อร้านไทยหรอกมันก็เป็นข้าวของไทยเพราะมันก็เขียนว่าไทยแลนด์ ข้าวมาจากเมืองไทย หุงนิ่มดี นิ่ม แล้วเป็นให้ดู เนี่ย โอ้ย เม็ดเขาสวยดีนะเนี่ย หุงนิ่มนิ่ม เอ่อ พินซื้อมา ก็ยี่สิบโล เนาะ ซื้อมาไว้ แล้วมัน ซื้อร้าน ถ้าคนอยู่สวีเดนนะ บอกก็เลยว่าร้านเออเออร้านเออเบีย เออเบียพูดถูกก็ไม่รู้เนาะ เออ มีขาย เพราะว่า <coughs> เขาบอกว่า ร้านร้านเออเบียเขาเคยพูดกับเพื่อนว่า เออ มันไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวที่กินฝรั่งก็กิน แล้วก็พวกแขกอะไรงี้เขาก็กิน ฝรั่งบางคนเขาก็กินข้าว แขกอะไรเงี้ย ก็กิน มันก็ แต่เขาก็บอกเพียงว่าบางบางบางช่วงอาจจะไม่มีข้าวนะเพราะว่าข้าวมันไม่มัน เขาว่าอะไรอ่ะสั่งแล้วมันยังไม่มาอะไรเงี้ย แต่เมื่อวานนี้พิมพ์ไปเอามาสี่ถุงเลย ถุงละห้าโลสี่ถุงก็ยี่สิบโล แต่ว่ามันไม่มีหรอกเออแล้วก็มีข้าวไอ้ ข้าวมะลิหอมเอ่อ เกรดหนึ่งเกรดดีนะ เออ นั่นแหละ มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย ถุงละร้อยเท่าไหร่แล้วลืมแล้วจำไม่ได้ละร้อยกว่านั่นแหละห้าโลเหมือนกัน เพราะว่าเพนเคย เคยไปซื้อมา มา หุงเออข้าวท่าดีอะไรเงี้ยมันก็ข้าวไทยมันเขียนว่าไทยเนาะ อัน อันนี้ แต่ละคลิป โอ้ย โอ้ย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  คนแก่ล้ม ไม่รู้ลุกขึ้นได้เปล่า วิ่งอยู่ตรง ชั้นล่างนี่มันดีอย่างหนึ่ง ห้องข้างล่างเนี่ยคือมันมองเห็นนะแล้วมันอยู่ตรงตรง ทางอะไรเงี้ย มันมองเห็นนะ คนแก่เดินแล้วล้ม อืม เอ่อมันเป็นน้ำแข็งอะ มันเป็นน้ำแข็งแล้วอันนี้มัน เดินแล้วมันลื่นเนี่ยเขาไม่ได้เอา หินมาโรยอะ สงสารคนแก่ล้ม โอ้ยยังดีว่าเอ่อ ลูกเขาหรือไงก็ไม่รู้วิ่งมา ยกขึ้นนะ อืม เนี่ยแหละพิงก็เคยล้มพิงก็ล้มอยู่เรื่อยแต่ว่าพิงก็ต้องคอยระวังแต่ว่าพิงล้มไม่เหมือนคนอื่นเขาไงเพราะว่า ช่วงที่มันล้มอ่ะ ขาเราอ่ะมันลื่นปื๊ดไปเลยอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพินต้องคอยระวังคือว่าพิน ล้มล้มรู้ว่าจะล้มแล้ว แบบ นั่นตัวเองเอียงไปอีกอีเออเขาเรียกว่าเอียงไปอีกข้างหนึ่งเพราะไม่งั้น เอ่อเหล็กมันจะ เคลื่อนเหล็กข้างหลังอ่ะเพราะว่าตอนนั้นพินล้มอันนานแล้วเนาะที่แฟนพินยังมีชีวิตอยู่เนาะ พินล้มแล้วทีนี้แก พินเจ็บอ่ะ มันเหมือนว่า เหล็กที่นั่นอ่ะทีนี้เราก็ต้องไปโรงพยาบาลอีกไปยิงแสงเลเซอร์อะไรน่ะ จัด จัดกระดูกจัดเหล็ก ให้มันนั่น พินโอ้โหช่วงนี้พินทรมานมากที่สุดเลย คือ เดินก็ลำบากอะไรก็ลำบาก เพราะว่าเขาจัดแล้วเขาไม่ให้เราขยับเขยื้อนไม่ให้เราไอ้นั่นมากอะ พินก็ แฟนพินก็บอกว่าทีหลังก็พยายามตัวเองนะ อย่าให้ล้ม ถ้าล้มแล้วเหล็กข้างหลังพินน่ะ มันก็จะเคลื่อนอีก แล้วทีนี้เคลื่อนอีกเขาก็จะทำให้ไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันนั่นไปแล้วอ่ะ ก็เลยโอเค มันก็พยายามแหละ แต่ทีนี้ว่า มันพยายามมันยังไงมันก็ล้มเหมือนกับเดิมแหละแต่ว่าเราก็ต้องคอยระวังไง คอยระวัง เพราะว่า เอ่อ ตรงก้นกกพินอะ เอ่อใส่เหล็ก ใส่เหล็ก แล้วก็ขาพินข้างหนึ่ง ใส่เหล็ก ก็เลยว่าต้อง คอยระวัง พินเข้าใจคนที่ล้มแล้วมันเจ็บนะ มันเจ็บนะ คนแก่ด้วย เจ็บ แล้วมันกระแทกอะ แทกลงไปพื้นอะ มันเจ็บ เพราะว่าพินโดนแล้วไง ตอนแฟนพินยังอยู่ มีชีวิตอยู่ มันเจ็บ มันนั่น แต่เขาบอกว่า หน้าเนี่ยมันลำบาก เขาถึงไม่ค่อยอยู่ประเทศนี้กัน เขาก็ไปอยู่เมืองไทย หน้าหนาวไปไหนมามาไหนลำบาก ยืนก็หนาว ยืนรอรถเมล์ ก็หนาวอะไรเงี้ย อืมยังแค่นี้นะมีน้อง เขาอนุญาตอยู่